แต่ว่านอกจากนี้แล้วนะครับทางด้านของนายอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ก็ได้ติดตามสถานการณ์การเกิดเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนนะครับที่ว่ามาจากโรงเรียนวัดเข้าพระยาสังขารามจังหวัดอุทัยธานีบริเวณถนนพหลโยธินขาเข้าด้านหน้าเสียรังสิตนะครับแต่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายคนนะครับก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตามกฎหมายแล้วทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ ทราบว่ามีผู้รอดชีวิตก็นำส่งโรงพยาบาลและก็ในพื้นที่นี้ก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่ามีทั้งแก๊สที่ว่าอยู่ใต้รถต้องจัดการให้ปลอดภัยเจ้าหน้าที่ ถึงจะไปปฏิบัติภารกิจต่อไปได้นะครับที่นี่สิ่งที่อยากจะข้อก็คือว่าการทำงานของสื่อมวลชนนี่แหละเพราะว่าภาพบางอย่างนี่บอกว่า
ค่ะ อืม
อย่าท้ายตาเพราะว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับและก็สำหรับสาเหตุก็ต้องรอข้อเท็จจริงกันอีกทีนึงนะตอนนี้ก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการสถานการณ์แล้วแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นี้เข้าไปแรงจัดการที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด โดยสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าเกิดจากยางระเบิดแล้วก็ทำให้รถนี้เสียหลักไปชนแบรีเออร์ทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็รถก็ เป็นแก๊สด้วยนะครับก็เลยลุกไหม้ขึ้นมานะครับผม
อืม แล้วก็ท่านรองนายกเนี่ยค่ะท่านก็ยังบอกว่าสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ต้องทำให้พื้นที่ปลอดภัยถึงจะให้ทีมอื่นๆเข้าไปได้ท่านก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องให้กำลังใจผู้ปกครองญาติค่ะเมื่อที่บอกค่ะว่ารถคันนี้มาจากอุทัยธานีนะคะซึ่งก็ ท่านชาดานะคะแล้วก็มีท่านซ่อซ่อเจเซตนะคะ
ครับ
ก็น่าจะรู้จักครอบครัวกันทั้งแมทนะ
อืมครับ
ตอนนี้ก็ต้องจัดการทั้งแมทอยู่ที่นี่ให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะอันนี้ก็อยากจะย้ำไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่าประชาชนทั่วไปที่ติดตามข่าวเนี่ยนะคะภาพบางภาพมันค่อนข้างสะเทือนใจอะพอว่าต่อให้เหตุการณ์มันเกิดผ่านไปกี่วันแล้วพอมาเห็นภาพเนี่ยความรู้สึกมันกลับมามันเสียใจนะคะโดยเฉพาะครอบครัวของผู้ที่สูญเสียเพราะฉะนั้นก็ข้อความร่วมมือโลกโซเชียลกันนะคะอะไรที่
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม